ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา สร้างประตูวัดแบบ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะ ทำตามง่ายๆขั้นตอนแรก สำคัญไม่เบา วางนี้ไปก่อน เนี่ยขึ้นมาครับ เกินมาอย่างนี้แหละ เกินมาหนึ่ง เกินมาหนึ่งแบบนี้ ปั๊บต่อไป วางบันได ขึ้น ชั้นนี้ครับ ชั้นนี้ชั้นนี้ โอเค ต่อไปทำเหมือนเดิมครับ ต่อ เพราะว่ามันจะต้องยกชั้นเป็น2ชั้นเนี่ยฮะทรงแบบนี้ ซ้อนกัน2ชั้น ตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับวางปิดโป๊ะไปเลย ทุบออกนี่เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่สมบูรณ์ครับ ต่อไปครับ มันเหมือนขาดอะไรไปนะฮะ ดูกันนะ โอเคต่อไป แบบนี้ครับ แบบนี้เลย 1 2 3 1 2 3 4ชั้นแบบนี้ โอเคนะ เอาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง สวยไหมเอ่ย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วางแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ 1สแลบลงเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้ นะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ครับบันไดครับนี่ครับบันได แบบนี้วางพิงไป โป๊ะอย่างนี้เลย อ้าวลืมไปนี่เองอะลืมตรงนี้ ทำผิดครับลืมโทษครับโทษครับ เพราะว่ามันขาดนี่ครับ ก็บันไดวางมันจะได้เป็นแบบชั้นๆหน่อย มีความมีดูแบบมีมิติมากขึ้นนะ ขั้นตอนต่อไปครับ เริ่มเป็นทรงแล้วนะ กำแพงนี่อันนี้นะครับเป็นตัวที่บ่งชี้ความสวยนะ สวยไม่สวยดูตรงนี้ เอายาวเท่าไหร่ดี เอาสัก10บล็อกแล้วกัน3 4 5 6 7 8 9 10 ทำให้ดูก่อนแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหนึ่งก่อน 10 บล็อกครับความยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขั้นไตรตอบอ่อนนะ นี่ครับ หักมุมครับ หัก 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 เอางี้ก่อน ก็ลากยาวไปเลย แล้วเมื่อเราลากยาวเสร็จแล้วเนี่ย คว่ำบันได หมดให้หมด แล้วก็เอาอันนี้โปะไป ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน ข้างหน้าข้างหลังต้องสวยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เช่นกัน ทำแบบนี้ให้ครบนะ ต่อจากนั้น เราก็จะเช็คความสวยงามที่เราสรรสร้างไว้นะครับ เช็คดูครับ เราก็จะเช็คดูว่ามันขาดตรงไหนบ้างนะ อีกบางคนก็อาจจะใส่ประตูไปเลยก็ได้นะ สมมุติ ใครไม่ใส่ก็ไม่ว่าอะไร ครับ แล้วก็เอาประตูเนี่ยไปวางนะ หาประตูกันไม่เจอนะ ประตูไปวางเลยนะ นี่เอาประตูไปว่าหุงดิน แล้วก็เราก็ด้านนี้ลืมเลย โอ้โห ด้านนี้ต้องทำด้วยนะ มันต้องทำทุกด้านนะ ประตูวางก็จะเป็นแบบนี้ ประตูแบบนี้นะครับ แต่คือผมว่ามันไม่ค่อยสวยไง มันทุบออกดีกว่านะ เพราะว่าไอ้แบบนี้มันแบบมันมีความเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยสมมติเวลาแบบแสงอาทิตย์มันส่องมานะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาดวงอาทิตย์นี่ลอดช่องออกมานะ มันจะมีความสวยงามมากๆนะ เดี๋ยวเรามาปรับเป็น เวลาเป็นแบบตอนเย็นนะไอตอนเช้าก็ได้นะ เพราะว่ามันจะให้อารมณ์แบบ สวยๆนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู อันนี้แสงเงาแบบไม่ดีไม่ดี เปลี่ยน นี่ครับ สวยงามมากครับ แสงนี่สาดส่องนะ สวยงาม ซุ้มประตูกาลเวลานะ สวยงามสวยงาม ปั๊บ นี่ครับ สวยทุกด้านครับ มองไงก็เท่ากัน ก็เป็นไงกันบ้างก็อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ Subscribe นี่เขาจะดูว่าเราจะสร้างอะไรต่อไปนะ ถ้ากดแล้วอ่ะ รู้หมดเลยนะ ดีครับดีครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นตอนคืนให้ดู ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราต้อง จุดทอร์ชก่อนนะ ประตูร่วง แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราคอยดูตอนกลางคืนนะ ไฟมันค่อยๆสว่างขึ้น หรือเปล่า ไหน NIGT โอ้ ก็ใช้ได้ สวยสวยงาม ก็จบไปด้วยภาพนี้นะครับ บ๊ายบาย